อะไรได้เยอะนะ อ่าคืออย่างนี้ ประโยคว่า เอ่อ 现在开始上课จากตรงนี้เนี่ยเราจะพบว่า อ่าสมมุติผมจะแต่งเป็นประโยคเราก็ต้องใส่ประธานเข้าไปเช่น大家ใช่ป่ะ大家ที่แปลว่าทุกคน大家现在开始上课ประโยคนี้เนี่ยประธานคือ大家ส่วนการกระทำหรือภาคแสดงเนี่ยคือ上课แล้วนี่คืออะไร คำถามแรกเลยเวลาเราเรียน ประธานมีแล้วภาคแสดงมีแล้วส่วนที่ปรากฏอยู่หน้าภาคแสดงคือ คำขยายครับ สิ่งหนึ่งที่แตกต่างระหว่างเด็กม สี่ ม ห้าเรียนเนี่ยคือในระดับม ห้าเราเริ่มสนใจคำขยาย เพราะคำขยายมันคือส่วนสำคัญที่สุดที่ทำให้ภาษาของเราสละสลวย ใช่ไหมเช่นฉันกินข้าวกับฉันกินข้าวอย่างอร่อยอร่อย หรือฉันกินข้าวใหญ่เลยใช่ไหมอ่าความสละสลวยมันก็จะเกิดขึ้น อ่า คำศัพท์ที่อ่าเราเริ่มรู้จักคือคำว่าไคฉือที่แปลว่าเริ่มต้น ทีนี้ลองแต่งประโยคสักสองสามประโยค เอาคำศัพท์ที่เรา เรียนมาจากม สี่ ก็ได้ เอ่อสมมติ ทบทวนเราใช้คำว่า
复习
ฟู่ฉี วันนี้ ฉันเริ่มทบทวน ภาษาจีนอ่า ก็ต้องอ่า我ทำไมฮะ今天ใช่ป่ะ开始เอ่อ复习ภาษาจีนใช้คำว่าอะไร
中文
เอ่อนอกจากจงเหวินแล้วยังมีคำว่า
汉语。
ฮั่นหยู่ใช่ไหมอ่า อ่าฮั่นหยู่หรือจงเหวินก็ได้แล้วแต่ 复习汉语เอ่อ ทีนี้เอาสองประโยคนี้ความรู้สองประโยคนี้เนี่ย ผสมกันมั่ง วันนี้ฉันเริ่ม เรียน เข้าเรียนวิชาภาษาจีน อ่าคำว่าเข้าเรียนคือช่างเคอเพราะฉะนั้นเข้าเรียนวิชาภาษาจีนก็ต้อง 上
上课。
上汉语课ใช่ป่ะอ่า上汉语课คือเข้าเรียนวิชาภาษาจีน แปลว่า อ่า เมื่อไหร่ที่เราต้องการใส่คำขยาย มันจะต้องใส่อยู่หน้าคำถูกขยายเสมอ ใช่ปะอ่า อย่างกรณีว่าขยายคำว่าช่างเคอ开始ก็ต้องอยู่ข้างหน้า ใช่ไหมอ่า หรือขยายคำว่าเคออ่าฮั่นอยู่ต้องอยู่ข้างหน้า อันนี้เป็นหลักการตายตัวของภาษาจีนเลยคำขยายไว้หน้าเสมอ อ่า เอ่อ ทีนี้เมื่อเรารู้จักคำว่า开始ที่แปลว่าเริ่มต้น เราก็ควรจะรู้จักคำว่าสิ้นสุดด้วย เออ คำว่าสิ้นสุดใช้คำว่า อ่าคำนี้ครับ เจียสู้ อ๋อ อ่านว่าเจียสู้ อ่า เริ่มต้นสิ้นสุด นอกจากเริ่มต้นกับสิ้นสุดเนี่ยระหว่างตรงกลางเราใช้คำว่า ต่อเนื่องหรือต่อไป ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นคำว่าต่อไปหรือคำว่าต่อเนื่องเนี่ยก็เป็นคำขยายอีกตัวที่เราควรรู้จักเช่นฉันเรียนภาษาจีนต่อไป ใช่ไหมเออหรือฉันเริ่มเข้าเข้าห้องเรียนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นคำอีกคำหนึ่งที่เราควร รู้จักคือคำว่า 继续คำนี้เคยเรียนไหม继续อาจจะคุ้นๆ 继续แปลว่าทำบางสิ่งบางอย่าง
เข้าไปฝากไว้หน่อยได้ไหม
ต่อไป
ไม่
อ๋อ